สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนทั้งเพื่อนทางยุโรปและทางไทยนะคะ วันนี้น้องมาทำคลิปวิดีโอสั้นๆ แนะนำตัวเองนะคะ ก่อนอื่นก็แนะนำชื่อก่อนนะคะ ชื่อกมลชนกมังเงอร์ค่ะ อายุ สี่สิบสาม ปีย่าง สี่สิบสี่ ปีค่ะ เป็นคนโคราชบ้านเองนะคะ คนอีสานนี่เองจ้า ค่ะ ก็นกก็แต่งงานกับสามีชาวเยอรมัน ชื่อมิเชลมังเงอร์นะคะ สามีก็อายุ หกสิบเอ็ด ปีอายุมากแล้วค่ะ เราอายุห่างกัน สิบแปด ปีเลยนะคะ ปัจจุบันเราก็มีลูกด้วยกันหนึ่งคนค่ะ ลูกชายชื่อมาวินค่ะ ลูกชายอายุ ห้า ขวบค่ะ คลิปวิดีโอของนกที่ทำที่ผ่านมา ถ้าเพื่อนๆชอบหรือไม่ชอบหรือมีอะไรแนะนำก็ช่วยคอมเมนต์มาได้นะคะ ใต้คลิปวิดีโอเลยค่ะ ยินดีรับฟังคำติชมนะคะ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนอยากให้นกทำคลิปวิดีโอแนวไหน หรือชอบแบบไหนก็แนะนำกันมาได้นะคะ ค่ะ นกฝากช่องเล็กๆของนกด้วยค่ะ ในช่องคุณนกมาดามทิพย์ ค่ะ คลิปวิดีโอนี้ฝากเอาไว้เพียงแค่นี้นะคะ ค่ะ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน หนาวแล้วค่ะ ทางเยอรมันหนาวแล้วนั่งห่มผ้าค่ะ ก็เลยทำคลิปแนะนำตัวเองนิดหน่อยค่ะ ค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย